สูตรของพี่ดีแน่นอน โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ สูตรมาแล้วครับตัวแรก โอเคนะครับ บอลทองนะครับคูโบเบอร์สิบนะครับคูโบ ก็กราบสวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมาใช้สูตรนะครับ โอเค กดห้าครั้ง เออกดห้าวินะครับ อันนี้คือที่ลิ้นพันกันนะครับ นี่คือสูตรของพี่เองนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ผมขออันซูฟาตินะครับ สูตรของพี่ดีแน่นอน โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ สูตรมาแล้วครับตัวแรก ก็คลิปนี้พี่ก็จะมาอย่างเร็วเลยนะครับ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ โอเค เป้าหมายมาโคตรเร็วนะครับ นี่แหละคือสูตรของเรานะครับ โอเค มาดูตัวที่สองนะครับ เอ่อ ตัวไหนก็ได้มา ตัวนี้กดห้าวินะครับ ย้ำนะครับ กดเฮ้ย แบตจะหมด ย้ำนะครับว่ากดห้าวิ โอเค มาดูว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ ขอตัวไหนก็ได้ โอเค เราได้อันซูฟาติมาแล้ว เบอร์สามใครว่าปีเก้หรือเปล่า โอเคนะครับ นี่ก็คือปีเก้ของเรานะครับ โอเค ก็ได้อยู่นะครับ ก็ ไอ ดี พวกนี้พี่ก็จะมาแจกน้องเหมือนเดิมนะครับ โอเค แต่ถ้าใครอยากได้อย่างเร็วเลยนะครับ ก็กดซับเลย โอเค ตอนนี้พี่จะไม่ใช้สูตรนะครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่สูตรนะครับ นั่นไงนะครับ นั่นไง นั่นไง พี่ไม่ใช่สูตรแม่งมาเลยบอลทอง โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็โอเค อยู่น่าจะดาวรุ่งมั้งครับ ก็พี่มีเศษสองร้อยนะครับ พี่ก็ว่าจะสุ่มนักเตะของใครวะ เซบีย่านะครับ ผมอยากได้มากเลยนะครับ ตัวไหนก็ได้ ขอเป็นกล้องหลังก็ได้ป่ะ โอเค ไม่นั้นก็กล้องหน้าก็ได้ มาดูนะครับว่าตัวแรกเราจะได้ใคร โอเค จังหวะนี้ จังหวะนี้เบอร์ห้าใครวะ กองกองหลังหรือเปล่าเบอร์ห้านะครับ โอเค แม่งยังหล่อเลย <laughs> โอเค แม่งปีก ปีกแม่งใส่เบอร์ห้า โอ้โห แม่ง มึงแม่งโคตรเจ๋งเลย โอเคนะครับ ว่าเราจะได้บอลแดง เออ บอลแดงที่บอลดำหรือเปล่านะครับ โอเค บอลทองอย่ามานะครับ ก็โอเคนะครับ กิจกรรมแจกก็ยังมีอยู่นะครับ เรื่อยๆ แต่ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็กดไลค์ไว้เลย โอเค พี่มีแจกประจำนั่นแหละ โอเค ได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้กลางรับนะครับ โอเค เหลืออยู่หนึ่งครั้ง แต่ว่าตังค์พี่ไม่พอนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้พี่ก็ย้าย ไอ ดี แล้วนะครับ ก็ ไอ ดี นี้ก็คืออีก ไอ ดี นะครับ ไม่ใช่ ไอ ดี ที่พี่เกิด เออ เกิดวะ เปิดมาเมื่อกี้นะครับ โอเค นี่ก็คือดาวรุ่ง ดาวรุ่งที่มาจากอาเจดอะ เออ ตัวนั้นแหละ แต่ก็สเต็ปก็ไม่เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็อันซูฟาติ แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว โอ้โห แบตกูจะหมด โอเคนะครับ นี่คืออันซูฟาตินะครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่า ก็สูตรนี้นะครับ พี่ก็จะเปิดมั่วๆนะครับ ว่าพี่จะได้หรือเปล่า โอเค กดไปเลยดีกว่า อันนี้คือสูตรมั่วนะครับ คือกดสองครั้งแล้วก็ครั้งที่สามก็กดไปเลย ว่าเราจะเกลือหรือเปล่า แต่ว่าพี่ว่าสูตรพี่มันดีนะครับ แต่ว่าสูตรนี้ผมว่าไม่ดีแน่นอน นั่นไง กูว่าแล้วเบอร์สิบหกใครวะ ตัวเก่ามึงจะมาทำไมวะเนี่ย กำจะมาทำไม โอเค โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เรายังเหลืออยู่สี่ร้อยนะครับ ก็หวังว่าจะไม่มานะครับ อันนี้ก็คือสูตรมั่วๆนะครับ ว่าจะเจ๋งหรือเปล่า มา มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า อันซูฟติ นั่นไงมึงจะมาสอนทำไมวะเนี่ย พี่ว่าลักษณะนี้มันต้องมาสามตัวแล้วนะ เออ กูว่านะ อย่ามาเลย ตัวไหนก็ได้ มา ตัวไหนก็ได้ อย่ามา อย่ามา ตัวซ้ำ โอเค มาลุ้นนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ว้าย ใจ ใจ ใจตื่นเต้น โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ ใครว่า เฮนสเตนเจน เออ สเตเจน ที่ สเต สเตต้น อะไรวะ สเตเต้น โอ๊ย อะไรวะ กูลืมละ สเตเจน เออ สัตว์เอ้ย แม่ง เออ โอเคนะครับ คือตังค์พี่ก็จะเหลือสองร้อยนะครับ พี่จะทำอะไรดีวะ โอเค พี่ขอดูนักเตะก่อนนะครับ ว่าพี่จะตัวไหนดี เออ ตัวไหนดีวะ เออ พี่ก็ว่าแพ็คไอเซบีย่าเหรอ เออ ไม่ใช่เซบีย่า วิยาริอัลนะครับ มีคูโบะด้วยนะครับ โอเค ขอคูโบะนะครับ มอนถึงจะเป็นมอนทองก็ไม่เป็นไรนะครับ มา สอง สองครั้งนะครับ ต่อชีวิต โอเค มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้คูโบะหรือเปล่า โอเคนะครับ บอลทองนะครับ คูโบะ เบอร์สิบนะครับ คูโบะ เฮ้ย แต่ว่า โอ้ กูละตกใจหมดเลย คิดว่าคูโบะนะครับ เออ ทุย ลิ้นพันกันอ่ะ คิดว่าคูโบะนะครับ แม่ง กูคิดว่าคูโบะมันใส่เบอร์สิบนะครับ โอ้ ตายแล้ว โอเค มา รอบนี้ก็อาจจะมาก็ได้นะครับ คูโบะ มาเหอะ มาเหอะ ว้ายคูโบะคูโบะจงมา โอเคนะครับใครคูโบะคูโบะหรือเปล่าโอ้ยทุยคูโบะมันเป็นบอลทองนี่หว่า เออก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้พี่ด้วยนะครับ ก็ ไอ ดี แจกที่ลิ้นพันกันว่ะก็พี่ก็จะแจก ไอ ดี เรื่อยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณครับ